อ่า
เฮ็ดหยังน่ะ
ก็ลูกมาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไอ้มาหาไมเดอร์ครับ
ครับเดี๋ยวบอลดูสีออกอีกแล้วพี่น้องเด้ออีกสองช่วง
ไป เดี๋ยวยางมาหา
ช่วงน้องอ๊ะอายกสิออกช่วงดอกเหมยขึ้นนภาสวนสุขกสิออกรับเรื่องกสิออกพอแจ้งอีก
จะออกอีก ออกอีก
เดี๋ยวว่าไทยน้ำไมครับ
ออกจนเพิ่นเบี้ยมือนี่
<laughs>
เดี๋ยวไอ้มาหาไหมครับคนสวยแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตหลายๆครับ
พี่น้องครับช่วงนี้ผู้บริการก็เสียเวลาครับแล้วก็พี่น้องมาพบกับลูกสาวหลานนกพงศกรในนามของนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอ๊ะอายสกุณาพรครับผม
จำหลานได้บ่ เมียน้อยๆคนดื้อของยาที่เคยเว้า ว่าใหญ่มาอยากเป็นนักฮ้อง มื้อนี้ดีกว่า ท่านได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังว่าเจ้ามา จอง อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจหลานให้สู่ความฝันดนดนเด้อ หลังคาเฮือนหัว ป่ามันคือลานโต จะบอกเติมใจ ถ้าใบมองฝนตกมา หากเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ให้มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิ ตรงงามๆมาฝากอย่าเด้อ ให้มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิ ตรงงามๆมาฝากอย่าเด้อ
ขอเสียงปรบมือสวดลูกสาวผมเลยคร
ขอบัคุณค่ะ
บผม เอาวนกันต่ออีกจากผลงานเพลง